同学们好เจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เหล่าชื่อออสจะพาเด็กๆไปทบทวนบทที่ 6 นะคะ第六课你家有几口人บ้านเธอมีกี่คน อ่ะเด็กๆจ๋าหนังสือที่เราจะใช้เรียนในวันนี้ก็คือเล่มสีฟ้านะคะหลานเซอเตอชูหลานเซอเตอชูหนังสือเรียนเล่มสีฟ้านะคะเสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 15 ค่ะ 15 นะคะ เราไปดู คำศัพท์กับบทเรียนกันเลยค่ะ好首先先复习生词ก่อนอื่นเลยนะคะเราชื่อจะพาเด็กๆไปทบทวนคำศัพท์กันค่ะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ哥哥哥哥พี่ชาย姐姐姐姐พี่สาว弟弟弟弟น้องชาย妹妹妹妹น้องสาวจีจีเท่าไหร่โคโค จำนวนจา จา บ้านเหอ เหอ และ有有มี没有没有ไม่มี课文เด็กๆคะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ你家有几口人我家有五口人有爸爸妈妈姐姐哥哥和我我没有弟弟和妹妹。
ฮะโอเคค่ะ จากนั้นเด็กๆขาอยู่ในเล่มสีฟ้าเหมือนเดิมนะคะ เล่มสีฟ้านะคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 19 ค่ะนะคะ เราจะไป学生词ก่อนนะคะ อยู่ข้างบนที่เราซื้อวงกลมไว้นะคะ โอเคค่ะ第七课我的房间ห้องของฉัน首先先学生词ก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆคะเรียนคำศัพท์กันก่อนนะคะ เราซื้อจะพาเด็กๆเนี่ยอ่านพินอิน จากนั้นเด็กๆก็ดูนะคะ วิธีการเขียนลำดับขีดปีซุนนะคะ โอเคค่ะอีอีอีจือีจื跟老师读อ่านตาม老师นะคะอีอีอีจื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 แปลว่าเก้าอี้นั่นเองค่ะต่อมา跟老师读吃乌昂床床床แปลว่าเตียงนอนต่อมาค่ะฟัวอ่างฝางจีอีอันเจียนฝังเจียนฝังเจียนห้องเด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆฟังไม่ทันนะคะ เด็กๆสามารถย้อนคลิปกลับไปฟังแล้วฝึกพูดตามเหล่าสือได้นะคะ เด็กๆอย่าลืมสังเกตลำดับขีดปีส้นข้างล่างให้ดีๆนะคะ ต่อมาจืวาจัวจือีจืจัวจืจัวจืโต๊ะชื่ออูชูจีย่าจ้า书架书架ชั้นวางหนังสือ เด็กๆอย่าลืมสังเกต ลำดับขีดปีซุ่นดีๆนะคะ พัวอีผี ชีอิ๋วฉิว ผีฉิวผี ฉิว ลูกบอล ถ้าเด็กๆฟังไม่ทันนะคะ เด็กๆสามารถย้อนคลิปกลับไปฟังแล้วฝึกพูดตาม老师ได้นะคะเลออีหลี หลี หลี ข้างใน จื้อ อังจัง จังจัง ตัว โอเคค่ะ จังตัวนี้นะคะ จะใช้นะคะ使用床和桌子นะคะ จะใช้กับฉวง ฉวงแปลว่าเตียงนอน แล้วก็จัวจืนะคะ ตัวนะคะ จังตัวนี้นะคะ เป็นลักษณะนามของฉวงกับจัวจืนั่นเอง เวลาใช้เราก็จะใช้ว่าอี้จังฉวง อี้จังฉวง เตียงหนึ่งเตียงนะคะ เราจะไม่พูดคำว่าเตียงหนึ่งตัวนะ เตียงหนึ่งเตียง หรือว่าเตียงนอนหนึ่งเตียงก็ได้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คืออี้จังจัวจื อี้จังจัวจื แปลว่าโต๊ะหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ เด็กๆจำดีๆนะคะ ถ้ามันมีขยึกขยืออยู่ข้างหน้าแบบนี้ จะอ่านคำว่าจัง แปลว่าตัว เป็นลักษณะนามของ ฉวง แปลว่าเตียงนอน หรือว่า จัวจืแปลว่าโต๊ะนั่นเองค่ะ ต่อมาก็老师读อ่านตาม老师นะคะปัวอาป๋า ป๋า ป๋า แปลว่าตัว เอ๊ะ เด็กๆงง ทำไมสองตัวนี้เขียนไม่เหมือนกัน เสียงไม่เหมือนกัน แต่ทำไมแปลเหมือนกัน อันนี้จะเป็นลักษณะนามของ 椅子椅子แปลว่าเก้าอี้ แล้วก็尺子尺子แปลว่าไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ比如说อย่างเช่น一把椅子一把椅子เก้าอี้หนึ่งตัว หรืออีกอันหนึ่งนะคะ比如说อีกอันหนึ่งก็คือ一把尺子一把尺子อันนี้จะแปลว่าไม้บรรทัดหนึ่งอันถ้าเป็นภาษาไทยเราจะไม่พูดคำว่าไม้บรรทัดหนึ่งตัวนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเราจะแปลว่าอันนั่นเอง แต่ถ้าใช้เป็นภาษาจีนจะลักษณะนามของบรรทัดก็คือคำว่าป่านั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆฟังไม่ทันนะคะ เด็กๆสามารถย้อนคลิปกลับไปดูเพื่อทำความเข้าใจได้ใหม่อีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ต่อมา课文บทเรียนเราจะไปพาเด็กๆเนี่ยแปลทีละตัวก่อนนะคะ มาแปลทีละประโยคนะคะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ我的房间里有一张桌子我的房间里แปลว่าอะไรคะเด็ก里แปลว่าข้างใน房间แปลว่าห้อง的แปลว่าของ我แปลว่าฉัน เราเวลาแปลแล้วก็คือ ในห้องของฉันแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า จากนั้นก็有一张桌子有แปลว่ามี一张桌子จางนี้เป็นลักษณะนามของ桌子ที่เราสื่ออธิบายไปเมื่อสไลด์ที่แล้วนะคะ บรรทัดนี้นะคะ ทั้งประโยคนี้ก็จะแปลว่า ในห้องของฉันมีโต๊ะหนึ่งตัวนั่นเองต่อมา跟老师读อ่านตาม老师นะคะ三把椅子一张床好เก่งมากค่ะเด็กๆ三把椅子ป่าตัวนี้นะคะ แปลว่าตัวเป็นลักษณะนามของ椅子ที่แปลว่าเก้าอี้นั่นเองนะคะ แล้วก็คำข้างหลัง一张床张ตัวนี้แปลว่าตัวเป็นลักษณะนามของคำว่าฉวง บรรทัดนี้นะคะ ทั้งประโยคนี้จะแปลว่า เก้าอี้3ตัว เตียงนอน1เตียง เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อมาก็老师读อ่านตาม老师นะคะ一个书架和一个皮球เก่งมากค่ะเด็กๆอ่ะ一个书架个นี้ก็เป็นลักษณะนามของ书架นั่นเอง个นี้แปลว่าอันชิ้นคนหรือว่าลูกนะคะต่อมา和一个皮球个นี้ก็เหมือนกันค่ะแปลว่าอันชิ้นหรือว่าลูก皮球แปลว่าลูกบอลบรรทัดนี้ทั้งประโยคนะคะก็จะแปลว่าฉันวางหนังสือ1อันเหอตัวนี้แปลว่าและนะคะและลูกบอล1ลูกนั่นเองถ้าเด็กฟังไม่ทันนะคะเด็กๆสามารถย้อนคลิปวิดีโอกลับไปฟังนะคะแล้วก็พูดตามเหล่าสื่อได้นะคะต่อมาเราชื่อจะพาเด็กไปอ่านอีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะก็เหล่าชื่อตูอ่านตามเหล่าชื่อนะคะ我的房间里有一张桌子，三把椅子，一张床，一个书架和一个皮球。好เก่งมากค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ไปฟังคลิปบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฝึกพูดตามเหล่าสื่อด้วยนะคะ โอเคค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ เด็กๆคะคนที่ได้สมุดไปนะคะ บางคนอาจจะได้3เล่ม และบางคนอาจจะได้แค่2เล่มนะคะสำหรับคนที่มาเรียนออนไซต์นะคะ ออนไซต์ก็คือคนที่มาเรียนที่โรงเรียนนะคะ จะได้สมุดจีเริ่นก็คือสมุดเล่มเป็นจีนหลักนั่นเอง ภาษาจีนหลักนะคะสำหรับออนไซต์นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนคนที่เป็นออนไลน์นะคะ ออนไลน์เหล่าชื่อจะเขียนไว้มุมขวาบนนะคะ ออนไลน์นะคะ จะมีอยู่แค่2เล่มเท่านั้น จะเขียนอยู่ข้างบนขวามือแบบนี้นะคะ คนที่เรียนออนไซต์เอาสมุดที่เป็นจีเริ่นที่เขียนข้างล่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ เอามาเขียนต่อได้เลยนะคะ แล้วก็คนที่เป็นออนไลน์นะคะ หยิบเล่มที่เป็นจีเริ่นที่เขียนข้างบนขวามือแบบนี้ เอามาเขียนนะคะ ได้เลยค่ะ อ่ะมาถึงจั่วแย่ของเรา จั่วแย่ของเราเราซื้อให้ไม่เยอะนะคะ ให้เด็กๆเขียนลำดับขีดปีชุนตามเราซื้อได้เลยค่ะ มีคำว่าฝังเจียน เราซื้อแยกให้ดูแล้วนะคะ ให้เด็กๆเขียน ตัวเต็มคำว่าฝังเจียน จากนั้นให้เขียนพินอินมานะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าจัวจื่อนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเป็นแบบนี้ อย่าลืมไปฝึกเขียนกันด้วยนะคะเด็กๆ โอเคค่ะ เด็กๆค่ะ นะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย คำศัพท์อาจจะยากนิดนึงนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกพูดนะคะ ตามคลิปที่เราซื้อพูดเลยนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปบ่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้คำศัพท์เองนะคะ เราซื้อฝากนะคะ เด็กๆ คนที่ออกไปข้างนอกนะคะ อย่าลืมใส่แมสนะคะ 2 ชั้นได้ยิ่งดี ไปไหนอย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ใช้เจลแอลกอฮอล์นะคะ กลับมาถึงบ้านก็อย่าลืมล้างมือด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้同学们再见บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอเราซื้อออสในวันศุกร์นะคะเด็กๆ